จริงๆยังไม่จำเป็นต้องถึงขนาดไป ขึ้นเพจขอให้ประชาชนมาช่วยนะครับผมคิดว่ามันก็จะทำให้เกิดความไม่เข้าใจรัฐบาลไม่ได้มีอะไรขัดขวางผมก็อยากจะเรียนให้แม่ทัพภาค2ได้ทราบเดี๋ยวผมจะโทรคุยนะครับเพราะว่าถ้าขาดจริงๆบอกมาเรามีงบประมาณให้อยู่แล้วเราก็ได้บอกไปแล้วว่าตอนนี้อะไรที่สามารถเอาจากที่ไหนมาได้ก็ให้เอามาก่อนแล้วถ้าตรงไหนขาดบอกมานะครับใช้วิธีพิเศษในการที่ให้พิจารณาให้สามารถได้เลยขอให้ได้ของนะครับมาเท่านั้นเองนะครับเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้ รัฐบาลยืนยันนะครับว่าอะไรที่ขณะนี้เป็นเรื่องที่ต้องสร้างความเข้มแข็งให้กำลังพลและก็ประเด็นในการรักษาอธิปไตยของประเทศรัฐบาลไม่ได้ขัดอะไรวันนี้เปิดงบกลางให้ใช้อยู่แล้ว